สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
クリクリ。
กลับมาอีกครั้งครับกับโปรเจกต์การเปิดแพ็คแบบฉบับคนรวยของช่องเรานะครับ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่หลายคนอาจจะรอคอยมานาน วันนี้ก็มาเปิดแพ็คใหม่ครับ Flame of Fury จัดมาครับพรีเซนเตอร์หน้าซองของเรานี่ก็เป็นการ์ดที่มีแอนิเมชันนะครับกับ Castera Arise Heart แล้วก็มีอะไรเอ่ย เอ่อมีปลาครับปลาอะไรไม่รู้ปลาหางนกยุงครับตัวใหญ่มาก แล้วก็มี waifu ยืนอยู่บนหัว ใบสุดท้ายนี่ก็เป็นการ์ดจากทีมมูลนิธิลูกกตัญญูนะครับเอ่อปอเต็กตึง อะไรก็ว่าไปเราก็มีอยู่หนึ่ง <laughs> หนึ่งร้อยล้านเพชรนะครับ เราก็มาเปิดกันเลย คือที่มันเหลืออยู่แค่นี้นะครับ วันก่อนเรานี่ก็ไปรวมตัวเปิดแพ็กไอซามูไรมาก่อนโธ่ชีวิต ไม่รู้ว่านึกคึ้มอะไรก็ไปเปิดแพ็กหกเซียนซามูไร มันก็เลยทำให้เรา <laughs> อดเปิดคาชิล่า แม่อ่าแล้วก็สุ่มกันไว้ครับได้เป็นเอ่อคูเปอร์ออฟเอส ได้เป็นชูชิปครับเป็นเรือ แบบเบิ่มๆคือเรือน่ะ แล้วก็มาดู เอส อาร์ ครับ เอส อาร์ ของเราก็ออกเป็นเกสกิวิชั่น คือมันอาจจะ <laughs> มันอาจจะนานพอสมควรนะครับเราเปิดไม่เจอคาชิล่าสักใบเลย ช่วงนี้ก็ต้อง ไล่เก็บพงเก็บเพชรกันไปก่อนนะครับหรือไม่ก็ยอมสละเลือดครับมาเองเลยก็ดี คลิปอาจจะมาช้านิดนึงนะครับด้วยเหตุผลด้านทุนทรัพย์ ใบต่อไปก็เป็นกระต่ายหน่อยครับแล้วก็เปิดได้เป็นสเกียร์คลอ หมดแล้วจ้า สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคนดูบอกเฮ้ยกูมาดูอะไรวะเนี่ย ไปแล้วครับ